ครับก็ผมไมตรีอินเตรียนะครับ หรือ ถ้าเรียกกันในมหาลัยก็ เรียกว่าอาจารย์ดร.ไมตรีอินเตรีย ที่เราเรียกตรงนี้นะครับเวลาเราเขียนในกิตติกรรมประกาศในการทำวิทยานิพนธ์ทำไมเราต้องเขียนคำว่า ไม่เขียนคำว่าดร.ไมตรีอินเตรียเฉยๆใช่ไหมครับต้องเขียนว่าอาจารย์ดร.ไมตรีอินเตรียอาจารย์ท่านอื่นก็เหมือนกันนะครับก็เหมือนกันนะครับ อดีตของผมนั้นนะครับก็เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรของการยางแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ เป็นอาจารย์สอน หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ ที่ราชภัฏสุราษฎร์ธานี แล้วก็ศึกษาศาสตร์ที่ราชภัฏนครนะครับแล้วก็ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ดังที่อาจารย์เดชรัตน์ได้ พูดไปเมื่อครู่นะครับทั้งสองมหาลัยตั้งแต่ปี 52 นะครับตั้งแต่ปี 52 แล้วก็พอปี 57 ก็ได้รับการติดต่อให้มาสอนที่สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนเพราะฉะนั้น ตั้งแต่รุ่น 2 นะครับผมสอนป.โทมาตั้งแต่รุ่น 2 แล้วก็ ปริญญาตรีด้วยนะครับอย่างคุณโกเมศทองบุญชูที่เราดูในคลิปในวิดีโอเมื่อกี้ก็ผมได้มีโอกาสสอนท่านตั้งแต่ป.ตรีและก็ป.โทนะครับก็เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วหลักสูตรที่ผมเรียนนะครับก็ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตเหมือนกันนะครับของป.โทใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นสาขายุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนา ตอนมาเรียนป.เอกก็เป็นปรัชญาดุษฎีบัณฑิตศึกษาศาสตร์ครับแต่สาขาการพัฒนาท้องถิ่น อาจจะเป็นที่มาของเมื่อมาอยู่ที่นี่เป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรนะครับ อันนี้คือพูดให้เห็นว่า ความมั่นใจนะครับว่าอาจารย์ทุกท่านล้วนแล้วแต่มีศักยภาพหรือความสามารถที่จะนำพาเราไปสำเร็จการศึกษาได้นะครับ หลายคนสงสัยว่าแล้วเราเรียนไปทำไมใช่ไหมครับปริญญาโทเราเรียนไปทำไม เรียนปริญญาโททำไมพูดถึงวิทยานิพนธ์ การที่เราเรียนวิทยานิพนธ์ถ้าเรานึกไปย้อนเรียนป.ตรีรายวิชาก็เหมือนกันใช่ไหมครับเศรษฐกิจพอเพียงอะไรนั่นก็เรียนมาตั้งแต่ป.ตรีป.โทใช่ไหมครับ ตัววิชาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยผมสอนมาตั้งแต่ปี 52 ถ้าเคยทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงเกี่ยวกับ สวนยางใช่ไหมครับเพราะส่วนหนึ่งผมก็จบเกษตรมาผมก็มีโอกาสเป็นที่ปรึกษาหรือก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับในการสอบวิทยานิพนธ์ การที่เราเรียนป.โทแล้วในการทำวิทยานิพนธ์แปลว่า ปรับกระบวนการคิด โดยกระบวนการเรียนโดยกระบวนการในการทำวิจัยมันจะฝังชิป ของเราให้มีกรอบในการคิด คือกระบวนการคิด กระบวนการคิดที่มีขั้นตอนต่างๆให้เราดำเนินการเมื่อเราสำเร็จการศึกษาภายใน2 ปีแล้วกระบวนการคิดนั้นก็จะติดอยู่ที่ตัวเราเราเห็นไหมว่าลูกหลานเราหรือใครก็แล้วแต่เมื่อสำเร็จไปการศึกษาไปแล้ว ส่วนใหญ่ 99% ก็ว่าได้ระบบการคิด จะเปลี่ยนไป ระบบการคิดจะเปลี่ยนไประบบการคิดตรงนี้เราสามารถนำไปพัฒนางานในหน้าที่พัฒนาครอบครัวพัฒนาในการอยู่กับคนเพราะว่าหมวดนี้คือสังคมศาสตร์ใช่ไหมครับศิลปศาสตร์แตกตัวออกมาจากสังคมศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์ก็แตกตัวมาจากศิลปศาสตร์ใช่ไหมครับมันจะเป็นแบบนี้คือรวมความแล้วก็ว่าเป็นศาสตร์ของสังคมคือการอยู่ร่วมกันอย่างฉันพี่น้องนะครับท้ายสุดก็ ทุกอย่างนะครับที่สำคัญวันนี้ก็อย่าลืม31 มกรา เท่าไหร่นะครับ70หรือว่า69น่ารักษา69ไว้นะครับ เราทำอย่างไรให้สำเร็จการศึกษาภายใน2 ปีที่อาจารย์ทั้งหลายที่พูดมาเมื่อเช้าและในคลิปเนี่ยเราทำแบบนี้เลยเราไปเอาคู่มือมาดูเป็นแม่แบบ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสำเร็จช้าเวลาเราพิมพ์3 บทก็ดีเวลาเราพิมพ์5 บทก็ดีเราไม่ได้ดูคู่มือ พออาจารย์ว่าสอบได้ปุ๊บไปปรับอยู่เป็นเดือนเป็นเทอมอีกตรงนี้มันช้ามากเพราะฉะนั้นการพิมพ์ตั้งแต่เบื้องต้นเราไปดูคู่มือว่ารูปแบบการทำวิทยานิพนธ์นั้น พิมพ์อย่างไรบทที่1 18 พอยตัวหนาความเป็นมาความสำคัญของปัญหา16 พอยตัวหนาเนื้อหา16 พอยธรรมดาข้อย่อหน้ากี่ข้อกี่ข้อเนี่ยเราทำให้ถูกเลยไปอาจารย์ให้แก้ปั๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะอยู่ในกระบวนการนี้เรียกจะทำให้เราเร็วขึ้นมาเป็นปี ที่ผมพูดเนี่ยผมเรียนผมก็ทำแบบนี้ทั้งป.โทและป.เอกผมก็จบเป็นคนแรกของรุ่นก็คือผมก็จบภายใน2 ปีคือไม่ใช่แปลว่าเก่งใช่ไหมครับแต่เราทำตามระบบทำตามปฏิทินการศึกษาทำที่อาจารย์แนะนำเขาแนะนำมาและเราก็ทำแบบนั้น เราเรียนนวัตกรรมคือคิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาแต่สิ่งเดิมๆเราก็ต้องเชื่ออาจารย์ก่อนใช่ไหมครับเมื่อเหมือนอาจารย์เดชรัตน์พูดเมื่อกี้ สมมติว่าเราจะทำเรื่องอะไรสมมติว่าผมเนี่ยผมทำเรื่องสหกรณ์เมื่อก่อนเนี่ยคิดชื่อเรื่องเป็นสิบสิบชื่อเรื่องกว่าจะตกผลึกแต่ต้องเป็นสหกรณ์ แต่ต้องเป็นสหกรณ์แปลว่าเราจดทะเบียนกับสหกรณ์แล้ว เราใจไม่เขว เราไม่ทำเรื่องอื่น ถ้าเราอยากจะทำเรื่องอื่นอีกเราเรียนสำเร็จการศึกษาแล้วเราจะไปทำกี่ร้อยเรื่องก็ได้ แต่ณวันนี้เราเรียนให้จบภายใน2 ปีเพื่อจะได้เป็นมหาบัณฑิต สมมติว่า2 ปีจบปรับขึ้น 47 เพื่อน2 ปีจบ 47 ไปอีก3 ปีเราเรียน5 ปีอ้าว แล้วเรายัง 46 อยู่แปลว่าเราปรับ 47 หลังเพื่อนมาอีก3 ปีศักดิ์และสิทธิ์มันจะแตกต่างกัน แตกต่างจนไปถึงวันเกษียณแตกต่างในหน้าที่การงาน แตกต่างทั้งรูปที่ติดไว้ข้างขวา เพียงแต่ว่าเราทำตรงนี้ให้มัน สำเร็จการศึกษาซึ่งความจริงมันไม่ยากเลยนะครับมันไม่ยากเลย เรื่องที่เราจะทำใช่ไหมครับหนึ่งเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในบทที่สองหาไม่ยาก สองกลุ่มตัวอย่างหาไม่ยาก สมัยผมเรียนมันมีอยู่ข้อหนึ่งคืออาจารย์หาไม่ยากแต่ที่นี่อาจารย์สามารถโทรคุยได้ทุกเวลาเพราะเราเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับเราก็คุยกันได้ตลอด มีเพื่อนหลายคนทำเรื่องใหญ่โตอลังการเนี่ยกลุ่มตัวอย่างนัดวันนัดแล้วไม่มา ถ้าเราเก็บตัวอย่างแบบโคกรบหรือการวิจัยเชิงปฏิบัติการส่วนมากมันจะหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตเนี่ยจะเป็นการวิจัยเชิงปฏิบัติการใช่ไหมครับเรานัดกลุ่มตัวอย่างกลุ่มตัวอย่างไม่มา จบครับจบเฮไม่ใช่จบสำเร็จการศึกษา เพราะฉะนั้นกลุ่มตัวอย่างจึงเป็นสิ่งสำคัญเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องถ้าเรื่องพิสดาร เราไม่สามารถหาเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องมาเป็นดีเทลรองรับในการทำวิจัยเราก็ไม่จบเหมือนกัน นะครับเราก็ไม่จบเหมือนกันทีนี้สิ่งนี้เมื่อเราได้เรื่องว่าอะไรเราจะทำเรื่องนี้แน่นอนแล้วในระหว่างเรียนเนี่ยสมมติว่าพรุ่งนี้เรียนกับผมศาสตร์พระราชาเนี่ยเราก็เสนอชื่อเรื่องได้ แล้วอาจารย์เขาจะเหลาหรือเกลาหรือตั้งชื่อเรื่องให้เพื่อเป็นแนวทางในการทำก่อน เรียนไปเรียนบ่อยนะครับเมื่อเราได้ชื่อเรื่องนี่แน่ผมนะครับถ้าเราได้ชื่อเรื่องตั้งแต่เทอมแรกไปแล้วเนี่ย และอาจารย์จะให้ทำรายงานแล้ว เมื่อก่อนผมเรียนอาจารย์ว่าเฮ้ยให้ศึกษาปัญหาให้รายงานปัญหาเรื่องที่ในใจคิดว่าจะทำวิทยานิพนธ์ สมมติว่าผมทำ3 บทตั้งไว้ผมก็ตัดบทที่1ไปส่งอาจารย์ใช่ไหมครับ เธอส่งเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องที่เธอคิดว่าเรื่องที่เธอจะทำผมก็ตัดบทที่2ไปส่ง งานเราจะลดไปเยอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่จะทำแนวผมนะครับเดินตั้งแต่เทอมหนึ่ง ไม่มีเหตุผลอะไรที่ไม่สำเร็จการศึกษา ผมทำแบบนี้ที่จริงผมสำเร็จก่อน2 ปีด้วยซ้ำไป โดยที่ความไม่รู้ ต้องอย่างน้อย2 ปี ถึงจะอนุมัติให้สำเร็จการศึกษาด้วยได้ใช่ไหมครับต้อง2 ปีเราจะเรียนจบก่อน2 ปียังไม่ได้นะครับแต่เมื่อเราวางแผนแบบนี้แล้วเราก็สามารถจบ2 ปีได้ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถทำให้เราจบ2 ปีได้นะครับก็คือตีพิมพ์บทความอย่างที่อาจารย์เดชรัตน์ได้เล่าให้เราฟังใช่ไหมครับพอเราสอบ5 บทผ่านปุ๊บเนี่ย สมมติว่าคณะกรรมการสอบให้ปรับชื่อเรื่องปรับวัตถุประสงค์ปรับกรอบแนวคิดในการวิจัยปรับบทที่3สมมติจะมาเราปรับตรงนี้ไปก่อนเลย การปรับไม่ต้องคิดมากครับอาจารย์อ้อยจะส่งไปให้เองว่าปรับตรงไหนบ้าง ปรับตามที่บัณฑิตส่งไปที่เราให้ปรับ เมื่อเราปรับแล้ว ใช่ไหมครับเราปรับให้เราไปแล้วแล้วเรามาสรุปเป็นบทความวิจัยตรงนี้เพราะเราต้องไปติดต่อวารสารในการลงบทความตีพิมพ์ของเรา บทความวารสารต่างๆที่ผ่านมาเต็มเป็นปีๆนะครับเต็มเป็นปีๆเพราะฉะนั้นพอเราโทรไปปุ๊บเนี่ยอย่างน้อย6 เดือน อย่างน้อย6 เดือนถึงจะลงตีพิมพ์ให้เราได้6 เดือนนี้เราทำของเราไว้ดีเลิศประเสริฐศรีแค่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับในขณะที่เราปรับ5 บทเราก็ไปปรับบทความของเราที่เรายังไม่ได้ส่งไปลง เพียงแต่วารสารมีหนังสือตอบรับว่า ทางวารสารได้อ่านบทความของคุณแล้วเรายินดีตีพิมพ์บทความของคุณ6 เดือนข้างหน้าเอา หนังสือรับรองจากวารสารมาส่งที่บัณฑิตมาส่งที่อาจารย์อ้อยเราก็สำเร็จการศึกษาภายใน2 ปีเห็นไหมครับแต่ถ้าเขาบอกว่า ปีหน้าโน้นใช่ไหมครับกว่าจะได้ลงเราก็คอยไปปีหน้าโน้นนะอยู่ เรายังไม่ได้เป็นมหาบัณฑิต อันนี้คือรายละเอียดปลีกย่อยที่จะทำให้เราสำเร็จการศึกษาภายใน2 ปีนะครับ ในนามของ ผู้รับผิดชอบหลักสูตรก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับสำเร็จการศึกษาภายใน2 ปีและก็ อย่าหยุดกับที่ถ้ามีโอกาสไปเรียนป.เอกคณบดี คุยกันแล้วว่ากำลังร่างหลักสูตรป.เอกกันอยู่นะครับ ถ้าเราไปเรียนป.เอกเราเรียนตรีโทเอกที่สถาบันใดหนึ่งแล้วเนี่ยเราต่อยอดมันง่ายเพราะมันเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมครับ เรียนสเปะสปะก็ได้ แต่มันก็ยากหน่อยหนึ่ง สมัยก่อนถ้าว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ถ้าเรียนมาตรีโทเอกชอกแชกชอกแชกแบบนี้นะคือเขาไม่รับเมื่อก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไร แต่เหมือนผมใช่ไหมครับผมเนี่ยเอาผมนิดหนึ่งว่าผมอยากจะรู้เรื่องอะไรผมก็ไปเรียนเรื่องนั้น ผมไปเรียนนิติศาสตร์ของรามจบรุ่น 12 ก็มาเป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนผมเรียนเกษตรศาสตร์เอกดินน้ำและปุ๋ยผมเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรผมเรียนรัฐประศาสนศาสตร์สาขาหลักการบริหารท้องถิ่นผมเรียน สหกรณ์การเกษตรสาขาการสหกรณ์คือเพราะว่าผมทำวิทยานิพนธ์เรื่องสหกรณ์คือผมอยากรู้เรื่องอะไรผมเรียนเรื่องนั้นไม่ใช่เป็นคนบ้าเรียนแต่เป็นคนใฝ่เรียน การที่เราใฝ่เรียนตรงนี้มันจะเกิดคุณค่านอกจากกับเราแล้วอย่างที่ว่านะครับเกิดคุณค่ากับคนรอบข้าง ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบอกว่าการทำให้คนอื่นเดือดร้อนและเราเดือดร้อนใช่ไหมครับแปลว่าเป็นคนไม่มีคุณธรรม คนมีคุณธรรมแปลว่าคนที่ไม่ได้ทำให้ผู้อื่นและตนเองเดือดร้อนครับ เมื่อเราเป็นคุณธรรมแล้วจริยธรรมก็ตามมาจริยธรรมคือสิ่งที่ควรทำ สิ่งที่ไม่ควรทำคือไม่ใช่จริยธรรม ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเรียนการศึกษาทั้งตนเองและครอบครัวญาติพี่น้องต่อไปครับขอบคุณครับ